เงียบได้ไม่นาน เวียร์ขยับแล้วหลังตกเป็นข่าวรักเก้าปีสะบั้นลง ได้ฟังทุกถ้อยคำแถลงจากปากนางเอกสาวคนแกร่งแห่งวงการอย่างเบลล่ารานีก็รู้ข่าวลือทุกอย่างคือความจริง กับความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมานาน เก้า ปีระหว่างเธอและเวียร์ศุกลวัฒน์พระเอกต่างช่องพลันต้องจบลงสถานะเหลือเพียงพี่น้องทำเอาแฟนคลับบ้านเวียร์เบลต่างรู้สึกเสียดายและยังหวังว่าสักวันอดีตคู่รักจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์อันดีที่มีอยู่เฉกเช่นวันวาน ซึ่งจากกรณีนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนถึงขั้นเหวี่ยงสุดจึงร่วมกันยกโขยงตามหาต้นเหตุกันยกใหญ่เพื่อมีตัวแปรที่ทำให้รักแท้ของเบลเวียเปลี่ยนแปลงไปงานนี้ดาราหลายคนเจอส่องเรดาร์พุ่งเป้าเล่นงานไปแล้วหลายต่อหลายคนแต่เป้าหมายทั้งหมดนั้นก็รีบปรี่ยกมือชี้แจงว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ โดยหลายคนก็ยังอยากฟังความจริงอีกด้านจากปากพระเอกหนุ่มด้วยเช่นกัน ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวใหม่จากเวียถือว่าเป็นโพสต์แรกหลังมีข่าวเลิกรากับอดีตแฟนสาวโดยหนุ่มเวียได้โพสต์ภาพคู่น้องหมาสุดรักทักทายแฟนๆผ่าน ไอ จี Story พร้อมระบุว่า ฮ่าฮ่ากู๊ดกู๊ดและหน้าเหมือนพ่อเวสุดๆสีก็อาดำรงเป๊ะๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องเลิกเบลล่าหรือเปล่าเนี่ยงงจัง